ครับ สวัสดีครับคุณม่อนครับ
เป็นยังไงบ้างคะ มีเวลาในการจัดเก็บของเรียบร้อยไปยังคะ
ก็เก็บของได้บางส่วนที่จำเป็นนะครับก็ไปเก็บแถวพวกอุปกรณ์อะไรบ้างเลยนะครับ
อ๋อมี
ที่จำเป็นต่อการทำงานในชีวิตประจำวัน
ค่ะมีแฟนๆสมาชิกในรายการเรียกร้องหาคุณตลอดเวลาเอ๊ะ ไม่เห็นมีเขาเรียกอะไรนะสัญญาณมาเลยบอกคุณธิติยังเก็บของอยู่
ก็สำหรับตัวสัญญาณ
ค่ะ
S นะครับถ้าเป็นของตัว
ค่ะ
Set50 Index Future เนี่ย เราส่งสัญญาณถ้าจำไม่ผิดนะครับตอน 9:50 น่าจะเป็นบอกว่าตลาดมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับตอนเช้านะครับจากนั้นเนี่ยตลาดก็ปรับตัวลงไปเรื่อยๆนะครับจนถึงประมาณ
อืม
685.1
ค่ะ
จากนั้นตลาดก็ดีดตัวนะครับเราก็เลยให้สัญญาณบอกว่าตลาดเนี่ยมีแนวต้านที่แถวๆ700
ค่ะ ค่ะ
แต่ถึงณปัจจุบันเนี่ยราคาของตลาดมันดีดขึ้นมาจากประมาณ685นะครับมาที่ประมาณไฮเดิมก็คือ697แล้วก็รีบย่อตัวลงเลยก็แสดงว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
จุดที่เราพยากรณ์เนี่ยนะครับ error ไปประมาณ3จุด
อ๋อค่ะค่ะ
จากเดิมที่คิดว่ามันจะขึ้นไป700นะครับก็ error ไป
ค่ะ
จริงๆก็ไม่ถึง3จุดเดียวนะครับก็สัก2จุดเศษๆจากนั้นตลาดก็มีแรงทุบออกมาถ้าเกิดเป็นนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเราก็เพิ่งให้สัญญาณ
ค่ะ อืม
member นะครับให้เข้าสัญญาณไปก่อนที่ตลาดจะปิด
อ๋อค่ะ
นะครับนี่คร่าวๆครับ
อืมค่ะ
ถ้าเกิดอันนั้นณปัจจุบันนะครับกราฟก็สร้างแนวต้านที่ประมาณ697ถึง700 ซึ่งผมก็คาดการณ์ว่าถ้าเกิดกราฟยังไม่สามารถที่จะเบรกตัวนี้ขึ้นไปได้นะครับก็มีโอกาสที่จะ
ค่ะ
ถูกทุบลงไปแรงพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยว member ที่เข้าสัญญา short ไปเนี่ยก็จะเดี๋ยวจะให้หาเป้าให้ว่าควรจะไปที่เท่าไหร่ ครับ
อ๋อค่ะก็คือ short แต่ว่าในช่วงเช้าถ้า member ที่ long เข้าไปแล้วคะ
ที่ long เข้าไปนะครับถ้าตลาดจะดีดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเพราะว่าเข้า long เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเข้าไปแถวๆ79
685เมื่อเช้าใช่ไหม
6
เมื่อเช้าที่ส่งสัญ
6 8 685ใช่ไหมถ้า685ตอนนี้ก็ยังกึ่งเท่าทุนอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
กึ่งเท่าทุนขาดทุนค่าคอมนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดตลาดปรับตัวขึ้นแล้วเดี๋ยวจะไอ้นั้นให้เพราะว่า ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับสัญญาณที่ให้
ค่ะ
short เนี่ยก็อยู่แถวๆบริเวณสัญญาณ long เดิม
คือ 679ใช่ไหมคะอันเดิม
นะครับ ไม่ครับหมายถึงว่าไอ้ตัวสัญญาที่มีการ rebound เพราะแต่สัญญาตัวล่าสุดที่ให้
อ๋อค่ะ
long เข้าไปเนี่ยก็คือประมาณ679ถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
679ถ้าณปัจจุบันเนี่ยก็ยังกำไรอยู่
ค่ะ
แล้วก็สัญญา short ที่ให้เพิ่งเข้าไปก่อนตลาดจะปิดนะครับตอนนี้ตลาดมันอยู่ที่685ถ้าคุณเข้าสัญญาณ
ค่ะ
short ไปตอนนี้มันก็ทำ spread กับสัญญา long นะครับ
อืม
ซึ่งการทำ spread เนี่ยมันก็ทำให้ไม่ว่าเราจะปิดที่ตรงไหนก็ตามเราก็ยังได้กำไร
อ๋อ
เพราะว่า short มันต่างจาก long อยู่6จุด
ค่ะค่ะ
ยังไงก็ยังได้ 6,000 อยู่ดี ยังก่อนหักค่าคอมนะครับ
แต่ถ้าไม่มีตังค์เข้าไปปิดอีกแล้วล่ะคะทำไงคะ
อะไรนะครับ
ถ้าไม่มีตังค์เข้าไปปิดอะค่ะหมดตังค์ละ
ถ้าไม่มีตังเข้าไปปิดหมายถึงไม่มีเข้าไปเปิด short หรือว่าเข้าไปทำอะไร
เปิด short ค่ะเปิด short
ถ้าไม่มีตังเข้าไปเปิด short ก็แนะนำว่าอาจจะ take profit long ไปตรงนี้ก็ได้
อ๋อค่ะ
เพราะยังไงก็ได้กำไรไป6จุดอยู่แล้ว
เอาความปลอดภัยไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ถ้าคนที่ไม่มีตังค์เติมเข้าไปนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็สามารถที่จะปิดสัญญาที่คุณธิติส่ง SMS ไปให้นะคะ
ครับก็คือเราให้เข้าที่779ถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
แล้ว
ก็ปิดเข้าไปก่อนครับ
ค่ะสัปดาห์นี้คุณยังตามวันต่อวันไหมหรือภาพระยะกลางนะคะคุณธิติยังมองเป็น pattern แบบไหนคะสำหรับดัชนีหุ้นไทย
ครับ ถ้าระยะกลางผมก็มองว่าแนวต้านที่700เป็นแนวต้านที่มีความสำคัญมากนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าเกิดตราบใดก็ตามที่ยัง ไม่สามารถเบรก700ได้สำหรับตัว future นะครับก็มีโอกาสที่จะร่วงลงแรงมากๆ
อ๋อต้องวัดกันที่700ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าทะลุ700ไปได้คือโอเคครับก็คือยัง
อ๋อ
คง recommend long เดิม
อืม
แต่ถ้าเกิด ยัง ขึ้นไปเบรกไม่ได้นะครับแล้ว อัตราการขึ้นค่อนข้างอ่อนแอผมจะกังวลมากครับก็ควรจะมีแรงทุบออกมาก็อย่างที่เรียนให้ทราบแต่วันศุกร์นะครับว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
ผมเคยบอกว่าสัญญาณการ short เนี่ยนะครับมันจะมาประมาณวันพุธหรือไม่ก็วันพฤหัส
อืม อ๋อเออใช่ใช่คุณธิติแนะนำอย่างนั้นนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมในช่วงวันศุกร์ที่เราคุยกันนะคะ
ครับ
แม่ดิฉันลืมไปเลย
อันนั้นผมก็บอกว่าวันจันทร์ไม่น่าจะทุบแรงนะครับไม่น่าจะเกิด Black Monday นะครับเพราะนั้นก็
ค่ะค่ะ อ๋อใช่ใช่
ให้รอนะครับสัญญาณ short ถ้าเกิดมาจริงเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
วันพรุ่งนี้วันมะรืนเนี่ยเราจะเห็นแน่นอนครับแฟนๆรายการจะได้ทราบแน่นอน
อืม อ๋อดีดีนะคะโอ้โหนี่เป็นการ confirm ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาที่เราคุยกันนะคะให้จับสัญญาณประมาณวันพุธกับพฤหัสว่าดัชนีหุ้นไทยจะเป็นจุดดันหรือจุดดับใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าเกิดเขามีแรงทุบมาภายในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนเนี่ยก็แน่นอนก็เป็นยันเป็นขาลงแต่ถ้าเกิดเขาไม่มีแรงทุบมานะครับเราก็ยังประคอง
อืม
long ไว้ได้เพราะยังไม่มีสัญญาณให้ปิด
ว้าย
long นะครับ
ว้ายอย่างนั้นรายการของเรา4 โมงจะทันเหตุการณ์หรือเปล่านะ
น่าจะทันนะครับเพราะว่าตลาดส่วนใหญ่เวลาทุบก็ทุบ
พรุ่งนี้นะ เย็น
หลังจากก่อนปิดตลาดนะครับซึ่งเราก็รู้น่าจะแก้ทันได้พอดี
อ๋อ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมต้องตามรายการในช่วงประมาณ 4 โมงครึ่งนะคะพรุ่งนี้เหมือนเดิม
ครับ
ถึงจะได้จับสัญญาณเครื่องไม้เครื่องมือที่เราค้นเสาะแสวงมาช่วยกันในตอนนี้นะคะ
ครับ ครับแล้วก็ย้อนกลับไปหาตัวราคาทองคำนะครับราคาทองคำเนี่ย
อืม ค่ะค่ะ Go Future ค่ะ
ราคาทองคำเนี่ยณปัจจุบันนะครับย่อตัวมาทดสอบแถวแถว 1,764
ค่ะ
เขาน่าจะมีแนวรับนะครับที่น่าจะเด้งขึ้นอยู่แถวๆ 1,758
จดไว้นะคะ 1,758 ค่ะ
ใช่ครับถ้าเกิดเขาเด้งตามคาดนะครับก็ยังคงเป้าเดิมครับอยู่ที่ 1,810 ถ้าเป็นการเล่นระยะกลางครับ
1,810 แนวต้านนะคะ
1,800 ใช่ครับถูกต้องครับ
ถ้าอย่างนั้นเองกรณีที่ทองคำตอนนี้ Gold Future นะคะคุณธิติยืน 1,764 ถ้าหากเราจะเข้าไปซื้อ
ครับ
long นี้ต้องไปซื้อแนวรับที่คุณพูดถึงหรือว่าซื้อในบริเวณนี้ก็ยังได้อยู่
ก็แถวๆ58บวกลบครับ
58 บวกลบถ้าจะซื้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
17 1758บวกลบจะเป็นจุดที่
1,758 บวกลบค่ะ
ใช่ครับน่าจะเป็นจุดที่บวกลบสัก2 หรือ 3 จุดนะครับน่าจะเป็นจุดที่ดี
อ๋อจุด
ซึ่งถ้าเกิดสัญญาณมันจะให้ซื้อเนี่ยก็น่าจะให้ซื้อหลังจากถ้าเป็น Gold Future ก็น่าจะให้ซื้อตอนที่ ตลาดเปิดช่วงค่ำนี้ ถ้าเราเห็นสัญญาณมีการ
สัก
rebound ขึ้นณตำแหน่งดังกล่าวนะก็เป็นสัญญาณเข้าซื้อ
Gold Futures เปิดสักกี่โมงคะ
อะไรนะครับ
Gold Futures ช่วงค่ำสักกี่โมงคะที่ตาม
ช่วงค่ำก็คือตอนที่ตลาดเปิดประมาณทุ่มครึ่งนะครับจนถึงสี่ทุ่ม
ทุ่มครึ่ง ตีสองสี่ทุ่ม
ถ้ามันจะมีสัญญาณให้ซื้อน่าจะมีในช่วงนั้น
คนที่เป็นสมาชิกของคุณธิติจะยิงสัญญาณช่วงกลางคืนไหมคะ
ครับ สัญญาณเราส่งให้ไปได้เป็นสัปดาห์แล้วครับก็เรามองเป้าไว้ที่1810สัญญาณยังไม่ฮิตเป้าครับเราก็อยากให้รออยู่เพราะว่ายังไม่มีรูปแบบของการปรับตัวเป็นขาลง
อ๋อ
นะครับก็ถือมาเกือบสัปดาห์แล้วครับเท่าที่ทราบนะครับสำหรับตัวสัญญาณ
อ๋อค่ะ
Gold Future
ค่ะ
ยังไม่ฮิตเป้าครับ
อ๋อยังไม่มีเป้านะคะ
ครับ เพราะถ้าเกิดฮิตเป้าเสร็จปุ๊บเราจะพยากรณ์ได้ว่า
ได้
ยังขึ้นต่ออยู่หรือไม่นะครับ เราอาจจะให้กลับสัญญาณ
โอ้โหต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ว่าทุกรูปแบบนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะในเรื่องราวของการตัดสินใจการลงทุนนะคะต้องอาศัยจุดสัญญาณโอ้โหวิทยายุทธกลยุทธ์เยอะจังเลยเนาะ
ครับ ครับก็ต้องปรับไปเพราะว่าตลาดช่วงนี้คือให้นักลงทุนจำไว้นะครับว่า ตลาดช่วงที่เราเทรดยากๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นเราถือ long ทำไมมัน short เวลาถือ short ทำไมมัน long
ลองงง
อะไรก็ตามที่เราเทรดยากๆเนี่ยจะเป็นช่วงตลาดที่เรียกว่า sideway
ค่ะอ๋อค่ะค่ะ
นะครับ แล้วตลาด sideway เนี่ยหลังจาก sideway มักจะมีการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มเสมอ
อาจจะขึ้นสนุกอาจจะลงสลุด
ถ้าเกิดจากเคยขึ้นมาก็จะกลายเป็นลงหรือจากเคยลงก็จะกลายเป็นขึ้นก็ให้เรามาระวังตัวด้วยครับ
อ๋อ จุดหักเหเลยใช่ไหมคะตรงนี้คือไซด์เวย์
ใช่ครับถูกต้องครับ
ต้องอาศัยอะไรในการที่จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการเข้าลงทุนล่ะคะจุดหักเหที่ว่าต้องทำตัวยังไงคะ
ต้องทำตัวยังไงเหรอครับ
ค่ะ
อันดับแรกต้องมีความรู้ก่อนนะครับต้องมีความรู้ด้านการวิเคราะห์ทางเทคนิคอยู่บ้างถ้าคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
นั่นตัวนั้นไม่สามารถที่จะติดตามความเคลื่อนไหวของข่าวหรือว่าอ่านบทวิเคราะห์และจำแนกได้ว่าบทวิเคราะห์ไหนถูกไหนผิดนะครับ
ค่ะ
ก็ให้มีความรู้ก่อนตอนนี้ให้ดูกราฟเป็นหลักนะครับเพราะว่ากราฟเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยหลอกเราเท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
ก็ดี
ให้อยากหัดดูกราฟน่าจะเป็นจุดที่ผมแนะนำครับ
ก็จุดนี้แหละค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ คุณธิติก็จะมีการอบรมสัมมนาเบื้องต้นให้กับคุณผู้ฟังได้เรียนรู้กราฟของคุณธิติจำง่าย A B C แล้วก็มุมแมลงนะคะจำท่องจำ C C
มีมุมแมลงมีโอแมนนะครับมี jumper มีหลาย pattern ครับ
ค่ะ ค่ะ เราจะจำกราฟไหนเราจะดีอ่ะ10ตัวจะจำได้หมดเหรอคะ
หมดครับหมดครับเพราะว่า อย่างวันนี้นะครับถ้าเราเห็นว่ากราฟที่มันปรับตัวลงมานะครับที่ย่อตัวลงมาถ้าเกิดคนที่ผู้เรียนจำได้นะครับก็จะเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นในรูปแบบของ โอแมน
ค่ะอ๋อนับเป็นแท่งๆนี่ฉันจำได้แล้วที่คุณธิติเคยสอน
ใช่ครับแล้วก็ ถ้าเกิดมองที่กราฟ5นาทีนะครับหรือ 15นาทีก็ได้ตอนที่มันมาทดสอบที่685แล้วเด้งขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้เรียนก็จะเห็นสังเกตเห็นกราฟการชะลอตัวในฝั่งขาลงเพื่อให้มันเด้งขึ้นครับ
ค่ะ ดีดีโอ้คุณผู้ฟัง
ก็ชัดเจนนะครับชัดเจนไม่ยากครับ
ค่ะ ตั้งใจหน่อยนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ไปเรียนมาแล้วค่อยๆมีสมาธิในการนึกถึงภาพที่ทางคุณธิติสอนอาจจะดูเหมือนยากแต่มันเงินของเรานะต้องเต็มที่มุ่งมั่นเลยล่ะ
ครับ ครับ ครับถูกต้องครับ
ยากขนาดไหนก็ต้องรู้เงินเราลงทุนนะ
ใช่ครับเพราะมันคือผลตอบแทน
มันก็เหมือนบริหารธุรกิจการลงทุนเนี่ยมันเป็นธุรกิจอีกอันหนึ่งนะคะ
ครับใช่ครับเหมือน
มัน
นึกว่าเราอยากจะทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งเราก็ต้องไปเรียนรู้นะครับ
ใช่มันมีวางแผนมีกลยุทธ์ตั้งรับตั้งสู้กันนะคะ
ใช่ครับ
นิดหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่บอกเหมือนยากนิดหนึ่งค่อยๆค่อยๆนะคะค่ะ
ครับ
ค่ะคุณธิติสำหรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่จองรอบ เสาร์อาทิตย์นี้คงไม่ทันก็เลยต้องเลื่อนไปเสาร์อาทิตย์ที่26 27นะคะ
ก็คือสิ้นเดือนครับ
ใช่ค่ะที่โรงแรมนารายณ์เดี๋ยวให้เวลาคุณธิติเก็บข้าวเก็บของจะได้สบายใจมีสมาธิในการทำงาน
ครับ
<laughs> ได้ค่ะค่ะขอบพระคุณมากนะคะคุณธิติคะ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ